อ้าวคุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเรื่องนี้ไปเกิดขึ้นที่ ชลบุรีนะฮะก็คือไปเกิดขึ้นที่หน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยก็มีประชาชนเนี่ยเขาแจ้งไปที่ตำรวจนะฮะบอกว่าไปพบชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีเหลืองๆคุณผู้ชมครับแล้วลักษณะเนี่ยเหมือนอาการเหมือนคนผีเข้า
อืม
นี่ฮะคุณผู้ชมครับ
เออฉันเห็นอ่านเธออ่านตอนเที่ยงๆเนาะ
อยู่ที่หน้าแกรนด์คอนโดเทลนี่เห็นไหมฮะร้องกรี๊ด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 อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะแล้วมือไม้เนี่ยเหมือนกับพยายามจะรำอยู่ตลอดเวลาปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะหลายคนก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีชายคนหนึ่งครับเอาฮูเหมือนฮูจีนนะ
มาเผา
ไปจุดเผาแล้วก็ไปวนๆต่อหน้าทางฝั่งของชายคนนี้ แต่ปรากฏว่าอาการไม่ได้ดีขึ้นนะฮะ สุดท้ายแล้วดาบตำรวจด้านหนึ่งที่ไป นี่อันนี้ตอนตัวหูอันนี้หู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 
โอ้โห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 
นี่หูนะฮะ เนี่ยครับ ปรากฏว่าทางฝั่งของดาบตำรวจยุทธกร นะฮะคือเขาไปที่นี่เนี่ยนะฮะเขาก็เลยออกอุบายเขาบอกเอาอย่างนี้ นี่ผมเนี่ยเรียนวิชาเหมือนกัน
วิชาอะไร
ผมก็พอจะมีวิชาในการไล่ผีเหมือนกัน
อืม
คุณเนี่ยถูกผีเข้าใช่ไหม เอานั่งเฉยๆนะเดี๋ยวผมจะพรมน้ำมนต์ให้หลังจากนั้นนี่ฮะสวมบทบาทเป็นพ่อครูแล้วเป่าแบบนี้ครับ
ตำรวจเป็นพ่อครูแล้ว
โอ้โฮ
แล้วเทราดแบบนี้
ตำรวจ เขาเอาน้ำมนต์จริงๆไม่ใช่เหรอเธอ
ราดแบบนี้ เป็นน้ำเนี่ยแหละฮะ เป็น
อ๋อไม่ใช่น้ำมนต์เหรอเธอ
ไม่ใช่น้ำมันเป็นน้ำเปล่าๆเลยแหละครับ แล้วก็พ่นลองดูภาพอีกทีคุณผู้ดำลองดูนี่ ลองดูหน่อย ดูนะนี่นะคุณผู้ดำนะดูคุณผู้ดำดูนี่
หายเลย
ดู นี่ นี่
เออ
เห็นไหมล่ะเป่าเห็นไหมล่ะ ปรากฏว่าชายคนนี้ ผีออกทันทีเลย
ว้าย
โอ้โฮ
เป็นปกติเลย
อืม
เนี่ยนะฮะรู้เรื่องเลยนะครับ ตำรวจก็พาไปส่งแล้วฮะที่ที่พักนะครับ หลังจากนั้นก็มีการไปสอบถามรปภ. เขาก็บอกว่าชายคนนี้เนี่ยนะฮะก็เคยเห็นเนี่ยออกเขาวิ่งออกมาจากคอนโด
อืม
เขาอยู่ชั้น14เสร็จแล้วก็บอกว่าชายคนนี้มาเล่าให้ฟังว่า เขาเจอผีเป็นผู้หญิง
อืม
เนี่ยนะฮะแต่ไปไหนแล้วเนี่ยก็เนี่ยผมก็ไม่รู้แต่ว่าตอนแรกที่มีข่าวมาว่าเหมือนเขาอยู่ที่คอนโดนี้แต่ว่าไม่น่าจะอยู่หรือมั้งเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยนะฮะเขาบอกก็เคยเห็นบ้างแต่ว่าไม่เคยมีเห็นไม่เห็นเคยเห็นอาการหนักแบบนี้ เนี่ยครับ
เสียงรปภไหม
ลองฟังดู
จากข้างบน
ครับ
ผมนึกว่าแต่รถมอเตอร์ไซค์มันร้องจากข้างนอก
อ่าครับ
ก็เลยรอสักพักหนึ่งไม่เกิน5 นาที
ครับ
ข้ามมาฝั่งนี้มาร้องข้ามมาฝั่งนี้
อืม
แล้วนี้ผมจะขึ้นไปดู
ครับ
ลิฟต์กดขึ้นไปชั้น14ลงมาร้องลั่นเลยครับเนี่ย ก็บอกผีผีผีแล้วก็เดินร้องมาเนี่ย
อ๋อแสดงเขาไม่ได้อยู่ที่นี่
เห็นผี เขาไม่ได้อยู่ที่นี่
นะเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยเขาเหมือนกับเข้าไปนะต่างๆนานาเขาเมื่อกี้
อืม
อืม
ตอนที่ฟัง เนี่ยครับก็ปรากฏว่าตำรวจก็เลยช่วย
อืม ค่ะ
ก็ถามตำรวจตำรวจก็บอกว่าอ๋อจริงไม่มีอะไรเลย
อืม
ผมก็ไม่ได้มีวิชาอะไรหรอกผมนับถือหลวงพ่ออี
อืม
นะแล้วก็ตอนที่จะพ่นน้ำมนต์เนี่ยก็เหมือนกับสวดมนต์แล้วก็นึกถึงคุณพระคุณเจ้าพระพุทธธรรมพระสงฆ์นึกถึงหลวงพ่ออีเสร็จปุ๊บก็อมน้ำแล้วก็พ่นไปชายคนนี้ก็ หาย
หายเลย
อืม
นั่นแหละครับ
ก็ที่จริงเป็นน้ำธรรมดาเหรอเธอไม่ใช่น้ำมนต์
น้ำธรรมดา
อืมแต่ว่าตำรวจบอกว่าเขาสวดด้วยไง
อืมก็คือเขามีวิชาบ้างเหรอบ้างก็คือบททรงบทสวดเนาะ
ตั้งจิตอธิษฐานนะ อืม